สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโครงการ B-MED Care อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ โครงการ B-MED Care โดยบริษัทบ้านหมอประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะ โครงการ B-MED Care ได้สนับสนุนเตียงผู้ป่วยจำนวน 3 หลัง และรถเข็นวีลแชร์จำนวน 2 คันนะคะ มอบให้กับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางค่ะ โดยครั้งนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านศิยาพรปุรินทาพันธ์นะคะ ที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางทำการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง
สิ่งที่เราสร้าง
และท่านวันวิไรกันเพชร
สิ่งที่มุ่งหวัง
ท่านสิริพรสัตบุตรและท่านนงคาปัญญาคมนะคะ
คืนให้กับสังคม
รองนายกเหล่ากาชาดและยังมีคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจำนวน
รอยยิ้มที่มีสุข รอยยิ้มของทุกคน
5 ท่านนะคะ มารับมอบในครั้งนี้ค่ะ
คือความสุขที่สดใส
และบรรยากาศการส่งมอบจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ส่งใจถึงใจรับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กเล็กแลกรอยยิ้มที่สดใส
ความมาตรฐานสากลคือ
มีคุณค่าทั้งจิตใจ
ISO ใช่ไหมครับ
กับเวลาที่ได้แบ่งปัน
เน็ตช็อปสาขาลำปางนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตรง ถนนพหลโยธินนะคะ หน้าวิทยาลัยอาชีวะ ตรงเส้นประตูชัยก่อนถึงธนาคารกรุงไทยสาขาประตูชัยค่ะ แล้วก็ของเราเนี่ยจะมีบริการ ให้กับผู้ป่วยให้กับผู้ที่มาซื้อเนี่ยมาดูเนี่ยทุกวันตั้งแต่8โมงเช้าเนี่ยจนถึง2ทุ่มเลยนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยสินค้าทุกๆตัวเนี่ยที่หากว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมเนี่ยนะคะ เราจะมีบริการเขาเรียกว่า แนะนำสินค้าให้คืออย่างนี้นะคะ เวลาผู้ป่วยมาซื้อสินค้าเนี่ยสมมติมาซื้อเตียงตัวหนึ่งเนี่ย เรา ผู้ป่วยเขาจะไม่รู้ว่าคนที่มาซื้อเนี่ยเขาจะไม่ทราบว่าจะเลือกยังไง
ใช่ เพราะว่ามีหลายรูปแบบ
นึกออกไหมคะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีหลายอย่างทั้งเตียงปกติเตียงไฟฟ้าก็จะไม่รู้ก็เข้าไปสอบถาม
ใช่ค่ะใช่ค่ะทางเราเนี่ยจะมีการอบรมพนักงานก่อนเลยนะคะ
ใช่ไหมครับผม
เพื่อที่จะให้บริการกับลูกค้าตรงนี้ได้
ของทุกคน คือความสุขที่สดใส ส่งใจถึงใจรับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กเล็กแลกรอยยิ้มที่สดใส
เกิดจะมีมาอีกก็ยินดี
แห่งเมืองและอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
นะคะประสานติดต่อมาเลย เราจะได้หาเคสไว้รอให้ นะคะ ซึ่งถ้าถามว่ามันแจกคงไม่หมดซะทีเดียว แต่เราก็ทยอยทำในสิ่งดีๆ เหมือนหยอดกระปุกอะ พี่บอกเลยนะ บุญเหมือนหยอดกระปุกนะ หยอดกระปุกไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็เปี่ยมเองใช่ไหมคะ
ใจกับ
ก็เดี๋ยว จะทำต่อแหละเดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
น้ำใจเล็กเล็กแลกรอยยิ้มที่
ประสานอย่างน้อยปีละครั้งก็ดี
ใช่
สดใส
ทำเท่าที่เราทำ
มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน ส่งใจถึงใจรับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กเล็กแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน